สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ ช้างจะเริ่มเข้ามาบ้านแล้วนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าจะช่วงนี้ก็อากาศจะเริ่มเย็นแล้วก็ค่ำแล้วเนาะจะเข้าห้าโมงแล้วค่ะ นี่นะคะ นู้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นช้างไปทางไปแม่น้ำมูลของเรานะคะ ถ้าจะมาตั้งแคมป์หรือ มา พักที่ศาลาโฮมสเตย์ของเราที่สายฝนโฮมสเตย์นะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนเย็นแล้วก็สามารถที่จะมาเดินเล่นหรือมาปั่นจักรยานออกกำลังกายได้นะคะ อันนั้นนะคะ ช้างมาจากน้ำมูลนะคะ เอามาเข้า โรงช้างค่ะ มันก็ว่าเข้าที่พักเนาะ เข้าที่พักนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางเลี่ยงเมืองค่ะ แต่ช่วงนี้ก็สามารถที่จะเอาช้างไปปล่อยได้นะคะ ตรงนู้นนู้นนะคะ ช้างก็จะปล่อยไว้กินตามทุ่งนานะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นนะคะ เป็นทุ่งนากว้างนะคะ ก็จะน้ำจะท่วมช่วงเดือนประมาณตุลานะคะ นี่นะคะ ช้างก็จะเดินเข้ามา ที่พักค่ะที่โรงช้างนะคะ ที่นอนของช้างนะคะ ตรงนู้นก็จะมีช้างอยู่นะคะ มันจะมีช้างอยู่ ช้างจะเล่นเล่นเพราะว่าอากาศเย็นๆช้างก็ได้ปลดปล่อยเนาะ โล่งสบายค่ะ ช้างจะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่อากาศเย็น ก็จะมีเชือกนู้นอยู่นู้นอีกเชือกหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ไกลๆนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปดูได้นะคะ เดินไปได้นะคะ นะคะ ช่วงเย็นก็จะมีจะมีแปลงผักด้วยนะคะ แปลงผักของเรากำลังจะเริ่มสวยแล้วนะคะ วันนี้จะขยายนะคะ ขยายที่ปลูกอะค่ะ ตรงนู้นนู้นนะคะ ก็จะมีชื่อนะคะ อืม ไกลตรงนู้นนะคะ ก็ชื่อตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ